กมายจ้า Welcome to Lifestyle แม่โบต้า Family นะคะ มา Subscribe ค่ะ เช็คอินไทยแลนด์เด้อ หาคำเว้าไปหาเทียมหมู่เมืองนอกมาเพิ่นอยากเว้านำเฮา เฮาบ่เว้าเพิ่นก็บ่เข้า เว้าแล้วเพิ่นอาจสิเข้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ9 ล้านดวงตา เข้ามาเปิดหลังคาเอาเสียงของเจ้าของลงเลยเนาะ960ดวงตา
มีรูปเพิ่นรูปเมียรูปลูกสามคนนี้เหมือนกัน
กดไลค์10,000มาแต่ไส
โลโก้เพิ่นบ่
เด้อ
นี่
มีแต่เจ้าละโตผู้เดียว คนอื่นเขามีโน้นนี้นั้นได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ55 ล้านดวงตาที่มาส่งกำลังใจกันเด้อ
อืม โลโก้
บ่ได้ตัดตัวเดียวบ้าน ตัวเองต้องมีแค่คนเดียว ขอบคุณมากๆจ้าเพิ่นลงเพิ่นมันลงช็อตเพราะเพิ่นเน้นแต่คลิปใหญ่อย่างเดียว เราอยู่ได้ด้วย
ช็อตเพิ่นก็บ่เท่าใดพันหมื่นกว่า
ไม่แบบว่าไม่ได้เน้นลงไง หรือลงเหมือนกัน
แม่น ลงคือกัน
ของเพิ่นรายได้หลักมาจากคลิปใหญ่นะคะเรามาจากช็อต ขอบคุณ11 ล้านดวงตาจ้า มาเด้อมาเด้อมาทักทายคุยกัน ธรรมะติดเตียงหมายถึงอะไร หลวงปู่ติดเตียงเงี้ยเหรอ พระอาจารย์ติดเตียงเหรอ72 ล้านดวงตาขอบคุณค่ะ มาเด้อทุกคน ทักทายคุยกันแม่โบต้าบ้านแม่โบต้า Family นะคะสำหรับคนที่มาใหม่ ขอกำลังใจกดไลค์กดส่งกำลังใจกันเด้อพี่น้อง กดไลค์ส่งกำลังใจให้กันจ้า มาคุยกัน เทวดามีอยู่แม่โบต้าจะไลฟ์ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า อย่าไปหาเก็บเห็ดคือเขาเจ้านั่นเขาเจ้าเก็บเห็ดฮอนบึมบึม73 ล้านดวงตาโอ้สะออนแท้ อยากได้แบบนั้นบ้างได้แบบครึ่งชั่วโมงอ่ะขอบคุณค่ะ8 ล้านดวงตา มาคุยกับแม่โบต้าเด้อแม่โบต้า Family อยู่อำเภอนาดูน มหาสารคาม พูดคุยทักทายกันจ้ะ พูดคุยกันจ้าว่างๆใครว่างก็แวะมาใครไม่ว่างก็ต้องมา ถ้าอีกจักเดือนกว่าๆเราไปถ่ายบักพริกอีกก็ได้มาอัปเดตสวนบักพริก เห็นบ่
อืม
กับอั่นถามสาวนั่นจะมีแชตเลาแต่
นี่เลย
สาวดอกไม้น่ะมื้อเลาสิตัดมันงาม ก็ให้ยายเป็นคนเว้าอีกสวน ดาวเรืองเปิดตลาดสมัยแต่กี้เราอยากปลูกดาวเรืองไง
ปลูกมันต้องมีความรู้
มันเฉพาะสายพันธุ์
มันสิปลูกซื่อๆก็ปลูกได้เลยไม่ได้
ก็ปลูกประดับสวนเรานะ ยายแช่เคยบอกอยู่เดะว่าดอกละ2 บาทดอกละบาทดอกละ2 บาทแต่ละยายแช่เราตลาดเรากว้างแล้วเราก็เลยต้องเลือก คนที่เคยให้ประจำคนที่เคยให้ได้ก็ต้องเอาด้วย ตะกี้ก็เฮ็ดให้ย่าจันแล้วเราติดหนี้ข้อย800-900มิดจัดเราบ่เว้าหา ก็บ่ว่าเลาดอกให้เลาไปโลด ว่าอยู่ตอนแรกเพราะเราตั้งใจว่าเราจะได้พอได้แล้วเขาไม่ให้เขา ดอกอันนั้นงามๆจนว่าเรา บอกหมู่เจ้ามาเอาต้นนั้นติล่ะบารมีนั่น ขอบคุณค่ะ10 ล้านดวงตาขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่แวะมาเยี่ยมมาส่งกำลังใจบ้านแม่โบต้า Family นะคะใครว่างแวะมาคุยกันเด้อ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง